สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะ กับชั่วโมงที่สองของเรานะคะ ในวิชาเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ศึกษาคลิปแรกนะคะ คลิปวิดีโอคลิปแรกอันนี้ในชั่วโมงแรกนะคะ ให้ย้อนกลับไปศึกษาของชั่วโมงที่หนึ่งก่อนนะคะ แล้วจึงกลับมาเรียนต่อในชั่วโมงนี้สำหรับคลิปนี้นะคะ เด็กๆอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมครูมาเปิดฉากที่ห้องครัวเลย หิวหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าเมื่อชั่วโมงที่แล้วเนี่ย ภารกิจของเราเนี่ย มีอะไรนะคะ ก็คือแต่ด้านนี้เลยค่ะ ภารกิจชั่วโมงที่แล้วนะคะ ก็คือให้เด็กๆเนี่ยเป็นไงคะ จัดเรียงจานใช่ไหมคะ ทำการเขียนรหัสลำลองในการจัดเรียงจานจากภาพที่หนึ่งเนี่ยที่มันไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยเนี่ยกลับมาให้เรียงซ้อนกันจากใบใหญ่สุดไปเรื่อยๆเรียงไปจนถึงใบเล็กสุดนะคะ สำหรับใครที่ทำแล้วนะคะ คุณครูขอยกย่องเลยชมเชยนะคะ ขอชื่นชมเด็กๆที่มีความรับผิดชอบเป็นอย่างดีสำหรับคนที่ยังไม่ได้ทำนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ รอบหน้าเด็กๆจะต้องทำงานให้ตรงต่อเวลานะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ส่วนคนที่ทำแล้วก็คอยรีเช็คว่าเอ๊ะเราคิดเหมือนกันหรือเปล่านะคะ อ่าเริ่มกันเลย นะคะ เอาล่ะนะคะ คุณครูก็จะมีจานอยู่ตรงนี้นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สมมุติว่ามีจานอยู่หกใบนะคะ คุณครูจะเรียงโดยที่คุณครูมีรหัสลำลองเนี่ย คุณครูจะเลียนแบบ ล้อตามกับอัลกอริทึม ในการ เรียงตุ๊กตาแม่ลูกดกเมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะ เริ่มจากเราแยกจานทั้งหมดเอาไว้ก่อนเลยนะคะ กระจายจานเอาไว้นะคะ จากนั้นก็หยิบจานใบที่ใหญ่ที่สุดขึ้นมา เดี๋ยวคุณครูจะหยิบจานใบที่ใหญ่ที่สุดขึ้นมาก่อนนะคะ จะหยิบจานใบที่ใหญ่ที่สุดขึ้นมา ใบนี้นะคะ แล้วก็นำไปวางที่พื้นที่ที่ต้องการจัดเรียง ก็คือตรงนี้นะคะ วางที่ต้องการจัดเรียงปุ๊บ จากนั้นหยิบจานใบที่ใหญ่ที่สุดที่เหลืออยู่ คุณครูดูซิใบไหนใหญ่สุดที่เหลืออยู่ ใบสีม่วงนะคะ นำมาวางซ้อนบนจานก่อนหน้านี้นะคะ จากนั้นขั้นตอนที่ห้านะคะทำซ้ำขั้นตอนที่สามกับสี่ไปเรื่อยๆ จนกว่าจานจะหมด สาม ก็คือหยิบจานใบที่ใหญ่ที่สุดที่เหลืออยู่ นี่ใบนี้นะคะ ใบสีเขียวปุ๊บ จากนั้นทำซ้ำไปเรื่อยๆนะคะ ก็หาจานใบที่ใหญ่ที่สุด ปุ๊บ แบบนี้นะคะ ทำซ้ำสามสี่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมด ตอนนี้ยังไม่ครบนะคะ ครูก็จะหยิบใบที่ใหญ่ที่สุดมาวางปุ๊บ หมดหรือยังคะยัง เหลือใบเดียวใหญ่ที่สุดเราก็นำมาวางปุ๊บเสร็จเรียบร้อยพอถึงขั้นตอนที่ห้า วางครบทุกใบเรียบร้อยก็เป็นอันสิ้นสุดการทำงานของอัลกอริทึมนี้เห็นไหมคะว่ารหัสลำลองในการเรียงจานแบบนี้ก็จะสามารถทำให้จานเนี่ย จัดเรียง ได้อย่างสวยงามนะคะสำหรับคนที่ ยังงงอยู่ว่ารู้สึกอาจจะคุณครูอาจจะเฉลยในการเฉลยภารกิจของชั่วโมงนี้ เร็วไปให้ย้อนกลับไปทบทวนนะคะในการจัดเรียงตุ๊กตาแม่ลูกดกในคลิปชั่วโมงที่แล้วได้นะคะเอาละนะคะ ทีนี้ คุณครูจะทบทวนให้เกี่ยวกับ รหัสลำลองนะคะ จากภาษาเดิมที่เป็นภาษาธรรมชาติแบบนี้ภาษาพูดของเราเนี่ยนะคะภาษามนุษย์เนี่ยเราเรียกว่าภาษาธรรมชาตินะคะโป้งบอกว่าให้เรียงตุ๊กตาไว้บนชั้นหนังสือจากตัวเล็กสุดไปใหญ่สุดโดยให้ตัวเล็กอยู่ทางซ้าย สุดแล้วก็ตัวใหญ่ขอโทษค่ะตัวเล็กอยู่ทางซ้ายสุดแล้วก็ตัวใหญ่สุดเนี่ยไปอยู่ทางขวานะคะตรงนี้ ทำให้ เป็นยังไงเอ่ยอ่าเกิดความสับสนขึ้นมากมายในชั่วโมงก่อน โป้งก็มีการปรับอัลกอริทึมนะคะปรับมาเรื่อยๆจนเกิดเป็นรหัสลำลองนะคะ นี่นะคะหน้าตารหัสลำลองของโป้งนะคะจะเห็นว่ามีขั้นตอนที่ชัดเจนนะคะมีลำดับ ขั้นตอนที่ทุกๆคนเนี่ยสามารถที่จะมาทำแล้วก็ให้ได้ผลพร้อมกันเลยนะคะก็คือจากภาษาพูดแบบนี้ภาษาธรรมชาติของมนุษย์เรานะคะแล้วก็นำมาเขียนเป็นขั้นตอนอย่างชัดเจนนะคะได้มาเป็นรหัสลำลองแบบนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆดูตัวอย่างรหัสลำลอง แบบอื่นนะคะอย่างเช่นนี่การทอดไข่ดาว หลายๆคนชอบทานใช่ไหมคะไข่ดาวนะคะ เวลาที่เราพูดเป็นภาษามนุษย์ ภาษาธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยนะคะเราก็จะบอกว่าเป็นไงคะทอดไข่ดาวให้เทน้ำมันใส่กระทะจนร้อนตอกไข่ใส่กระทะรอจนสุกแล้วก็ตักใส่จานง่ายมากเลยใช่ไหมคะแต่ทีเนี้ยพอสมมติว่าถ้าเกิดเราไปให้ คนอื่นทำหรือ ให้หุ่นยนต์ทำโลกอนาคตนะคะสั่งหุ่นยนต์ทำหุ่นยนต์ไม่รู้เลยว่าแบบไหนที่เรียกว่าร้อนถูกไหมคะแบบไหนที่เรียกว่าว่าสุกเพราะฉะนั้นเราจะต้องมาเขียนให้มันเป็นรหัสลำลองที่ชัดเจนนะคะเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ซึ่งรหัสลำลองมันไม่ได้ฟิกตายตัวว่าจะต้องเป็นแบบนี้นะคะแต่ทีนี้ถ้าเกิดมันสามารถทำงานได้ถูกต้องตามที่เราต้องการเนี่ยก็ถือว่าเป็นรหัสลำลองที่ถูกต้องหมดเลยนะคะอย่างที่คุณครูบอกว่าครูจะมาทำเป็นรหัสลำลองเป็นขั้นตอนนะคะหนึ่ง เทน้ำมันลงในกระทะ สอง ตั้งกระทะบนเตาไฟหนึ่งนาทีมีเวลาเข้ามาควบคุมทีนี้หุ่นยนต์มาปุ๊บหนึ่งนาทีหุ่นยนต์จับเวลาหนึ่งนาทีปุ๊บ หุ่นยนต์ตอกไข่ลงไปใส่กระทะปุ๊บ ไม่รู้ว่า ไข่สุกเป็นยังไงใช่ไหมคะเราก็มีเงื่อนไขให้ชัดเจนเลยบอกว่ารอจนไข่ขาวเนี่ย จากใสกลายเป็นขุ่นจากสีใสนะคะกลายเป็นสีขุ่นก็แสดงว่าไข่ดาวของเราเนี่ยสุกแล้วนะคะจากนั้นก็ตักใส่จานคุณครูก็จะได้ไข่ดาวมาตามต้องการทันทีแบบนี้เป็นเป็นต้นนะคะรหัสลำลองอ่ะ จากการจัดเรียงจานการจัดเรียงตุ๊กตาแม่ลูกดกเวลาที่เราจะจัดเรียงอะไรก็ตามเนี่ยเราก็จะใช้อัลกอริทึมนะคะที่มันเหมือนเหมือนกันคล้ายๆกัน แต่ทีนี้ในกรณีที่เข้าแถวหน้าเสาธงตอนเช้านะคะ เด็กๆจะเห็นว่า เพื่อนๆเราเนี่ยไม่ได้มาพร้อมกันทีเดียวถูกไหมคะเราไม่สามารถที่จะดูแล้วก็ไปหาคนที่สูงสูงน้อยที่สุดอ่ะคนที่เตี้ยที่สุดคนที่ต่ำที่สุดใช่ไหมคะแล้วก็มาเรียงต่อเรียงต่อได้เลยทันทีบางคนเนี่ยอาจจะเพิ่งมาเพื่อนบางคนมามาทีหลังมาเพิ่มเติมได้ตลอดเวลาดังนั้นแล้วเราจะมีรหัสลำลองแบบไหนล่ะนะคะ เพราะว่ามันมีการมาปรับใหม่ตลอดเวลาคุณครูก็เลยเขียนรหัสลำลองขึ้นมานะคะ แบบนี้ นะคะหนึ่งเลยก็คืออ้าวลองดูซิ นี่ให้คนที่ส่วนสูงที่สุดยืนเป็นคนแรกนะคะเดี๋ยวเราจะ ไปลองทำดูกันดูนะคะจากภาพเด็กๆจะได้เห็นชัดเจนมากขึ้นนะอ่ะนะคะ ตรงนี้นี่คุณครูบอกว่า อ้าว เดี๋ยวนะคะครูขอเสกเจ้า อัลกอริทึมกลับมาก่อน ตอนนี้อัลกอริทึมไม่กลับมานะคะ มาไหม หายไปเลยนะคะ อ่ะลองโอเคมาแล้วนะคะ เด็กๆเห็นว่า หนึ่งเลยให้คนที่ส่วนสูงต่ำที่สุดยืนเป็นคนแรกนี่คนนี้นะคะเตี้ยที่สุดปุ๊บยืนเป็นคนแรก จากนั้นขั้นตอนที่สอง คนถัดมาให้มายืนท้ายแถวสมมติครูให้ใครดีอ้าวเจ้าฟ้าละกัน เจ้าฟ้ามายืนโดยที่ไม่ต้องไปหาว่าใครต่ำสุดเป็นคนต่อไปนะคะใครก็ได้มามาก่อนก็เข้าก่อน ปุ๊บ จากนั้นขั้นตอนที่สามเปรียบเทียบความสูงกับคนที่อยู่ข้างหน้าโอเคเปรียบเทียบกับคนนี้ปรากฏว่าขั้นตอนที่สี่ถ้าสูงกว่าก็ยืนเฉยๆเป็นไงคะสูงกว่ายืนเฉยๆ ขั้นตอนที่ห้าจัดแถวนะคะอ้าวจัดแถวรักษาระยะปุ๊บเรียบร้อยขั้นตอนที่หกกลับไปทำซ้ำขั้นตอนที่สองไปเรื่อยๆจนครบคนดูสิ คนถัดไป มายืนท้ายแถว คนถัดไปมายืนท้ายแถว ปุ๊บจากนั้นสูงกว่าเป็นไงคะยืนเฉยๆแล้วก็ทำการจัดแถว เรียบร้อยเห็นไหมคะ ต่อมาเจ้าม่วงมาละทีนี้ ทำคำซ้ำซ้ำขั้นตอนที่สองนะคะปุ๊บเจ้าม่วงมาปุ๊บมายืนท้ายแถว ขั้นตอนที่สามเปรียบความสูงกับคนที่อยู่ข้างหน้า ความสูงที่อยู่ข้างหน้าปรากฏว่าต่ำกว่าค่ะความสูงต่ำกว่า เด็กๆสังเกตไหมคะทำไมครูใช้คำว่าต่ำกว่า เพราะว่าเวลาที่เรามีการเปรียบเทียบเนี่ยโดยใช้คอมพิวเตอร์หรือใช้อะไรก็ตามมันจะมีแค่สูงกับต่ำสูงกว่ากับต่ำกว่า มากกว่าหรือน้อยกว่า มันจะไม่มีเตี้ยเตี้ยเป็นภาษามนุษย์นะคะภาษาธรรมชาติ ดังนั้นเราจึงใช้ภาษาที่เข้าใจได้ง่ายทั้งคนคอมพิวเตอร์ และทั่วโลกนะคะอ่ะ ถ้าต่ำกว่าให้ไปยืนแทรกด้านหน้า ฉันต่ำกว่าเธอนะ ฉันไปยืนแทรกด้านหน้า แล้วจากนั้นขั้นตอนที่ห้าก็คือจัดแถวคนนี้ก็เป็นไงคะโดนแทรกแล้วก็ต้องถอยมาแล้วก็จัดแถว เห็นไหมคะตรงนี้คือ เสร็จเรียบร้อยแล้วจะเห็นว่ามีการนำ คนเนี่ยมาเปรียบเทียบตรงนี้ จากเดิมที่เรียงจานเรียงตุ๊กตาแม่ลูกดกเนี่ยเราเปรียบเทียบตั้งแต่ตอนที่อยู่ข้างนอกใช่ไหมคะตอนนี้เรามาเปรียบเทียบสดๆบริเวณที่เราต้องการจะจัดเรียงเลยนะคะ ทีนี้ เราจะมีการ ทบทวนซ้ำเกี่ยวกับรหัสลำลองหรืออัลกอริทึมที่เราเขียนทุกครั้งซึ่งการทบทวนอัลกอริทึมหรือว่ารหัสลำลองที่เราเขียนนะคะเราจะเรียกว่าการหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมนะคะการหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมนะคะเดี๋ยวคุณครูจะมาลองทำให้ดูว่าเอ๊ะแล้วเราจะ ไปหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมได้ยังไงนะคะ อ้าว วิธีที่เราจะหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมเราจะต้องสมมุติสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นหลายๆหลายๆกรณีนะคะเพื่อทดสอบว่าเอ๊ะ อัลกอริทึมของเราเนี่ยมันใช้ได้ผลจริงหรือเปล่าอย่างเช่นในกรณีนี้ยืนเรียบร้อยละสามคนบังเอิญมีอีกคนนึงเข้ามาค่ะมาลองดูกันนะคะคนนี้มาเข้ามาปุ๊บทำตามเลยนะ มายืนต่อท้ายแถวใช่ไหมคะสเต็ปที่สองนี่มายืนต่อท้ายแถวจากนั้นเปรียบเทียบกับความสูงกับคนที่อยู่ข้างหน้า ถ้าสูงกว่า ยืนเฉยๆไม่สูงกว่านะ ถ้าต่ำกว่ายืนแทรกข้างหน้า ไม่ต่ำกว่านะสูงเท่ากันเลย อ้าว สูงเท่ากับคนข้างหน้าทำยังไงคะทีเนี้ย สเต็ปที่สี่เด็กๆจะเห็นว่ามีแค่สองกรณีคือสูงกว่ากับต่ำกว่า เราไม่ได้บอกไว้ว่าถ้าสูงเท่ากันจะทำยังไง เห็นไหมคะอย่างนี้เป็นไงคะชีวิตติดบั๊กค่ะชีวิตติดบั๊กเขาเรียกโปรแกรมก็จะทำทำต่อไม่ถูกก็จะอยู่เฉยๆแฮงก์ในที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราจะต้องมาปรับอัลกอริทึมกันแล้วล่ะค่ะว่าเอ๊ะ เราจะทำยังไงนะคะในกรณีนี้ถ้าสูงเท่ากันทำยังไงคะหรือก็ก็เหมือนกับสูงกว่าสูงกว่านะคะก็คือให้ยืนต่อท้ายเพราะฉะนั้นเราจะปรับอัลกอริทึมในขั้นตอนที่สี่นี้นะคะเป็นแบบนี้เนี่ยค่ะถ้าสูงกว่าหรือสูงเท่ากัน ถ้าสูงกว่าหรือสูงเท่ากันนะคะ ให้ยืนเฉยๆโอเคมาแล้วนะคะคนนี้สูงเท่ากันยืนเฉยๆปุ๊บ นี่สูงเท่ากันยืนเฉยๆเห็นไหมคะตรงนี้เป็นอัลกอริทึมที่เราปรับแสดงว่าต่อไปเนี่ยถ้ามาสูงเท่ากันเนี่ย เราใช้ได้ผลแน่นอนอันนี้นะคะใช้ได้ผลแน่นอนเอาละต่อไป ต่อไป แล้ว มันถูกหรือยังเนี่ยอัลกอริทึมตอนนี้นะคะมันถูกหรือยังนะคะ เราก็ไม่แน่ใจเราลองกรณีใหม่ไหมลองกรณีใหม่นะคะลองกรณีใหม่ เอาล่ะแล้วถ้าเกิดในกรณีที่โอเคเรียงแถวไว้แบบนี้เรียบร้อย นะคะเรียงแถวไว้แบบนี้เรียบร้อยปุ๊บเสร็จแล้วตอนนี้เรียงตามลำดับความสูงเป๊ะ นะคะ บังเอิญเนี่ยเจ้าคนเนี้ยที่มาสายเป็นประจำเลยเนี่ยมาโรงเรียนสายไม่ดีเลยนะคะเด็กๆใครที่มาโรงเรียนสายเนี่ยจะต้องปรับปรุงตัวเลยนะอ้าว มาละสมมุติว่าเกิดเกิดอุบัติเหตุนะคะเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยก็เลยมาช้า จากนั้นมาปุ๊บนะคะมาปุ๊บ เอาละมายืนปุ๊บมาต่อท้ายแถว ปรากฏว่าเปรียบเทียบกับความสูงคนที่อยู่ข้างหน้า ต่ำกว่าไปยืนแทรกด้านหน้าค่ะไปยืนแทรกด้านหน้า ไปยืนแทรกด้านหน้าปุ๊บ แล้วคนนี้ก็โดนแทรกมาจากนั้นก็จัดแถว ทำจนครบคนครบคนและเรียบร้อยปุ๊บจบเสร็จจบอัลกอริทึมแล้ว ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นคะ มันได้ตามต้องการไหมคะตอนนี้ ไม่ได้ตามต้องการค่ะไม่ได้ตามต้องการจะเห็นว่าตรงนี้มาปุ๊บปุ๊บปุ๊บสูงสูงสูงแล้วก็มาต่ำปุ๊บเป็นหลุมเลย อย่างนี้แสดงว่าอัลกอริทึมของเรายังผิดอยู่นะคะยังใช้ไม่ได้ไม่ครอบคลุมทุกกรณีทำไงล่ะคะทีเนี้ย อืมทำยังไงแบบนี้มันผิดนะเนี่ยมันผิดนะเนี่ยมันผิดนะ ทำยังไงคะทีนี้ นั่นน่ะสิ เอาละเดี๋ยวเราจะมาหาวิธีแก้กันนะคะจะมาหาวิธีแก้กันทำยังไงคะจะสังเกตว่าพอคนเนี้ยมาเปรียบเทียบเนี่ยปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เราจะต้องกลับมาเปรียบกับคนข้างหน้าอีกไปเรื่อยๆถูกไหมคะก็คือต้องทำซ้ำในขั้นตอนที่สาม สี่แล้วก็ห้าอีกครั้งหนึ่งทำซ้ำไปเรื่อยๆนะคะ ทำซ้ำไปเรื่อยๆนะคะ ปุ๊บเทียบกับคนข้างหน้าปุ๊บถ้าต่ำกว่าไปยืนแทรกข้างหน้าปุ๊บ แล้วก็จากนั้นก็ขั้นตอนที่ห้าก็ทำไมคะจัดแถวใช่ไหมจัดแถวยืนแทรกแล้วก็จัดแถว ห้าจึ๊บเสร็จเรียบร้อยนะคะทีนี้เราก็ต้องทำซ้ำไปเรื่อยๆทำซ้ำไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะ เราจะทำยังไงดี นะคะ นี่ค่ะจะสังเกตว่า แล้วถ้าเกิดในกรณีที่คนเนี้ยคนน้องที่สุดเนี่ยนะคะคนน้องที่สุดเนี่ย คนคนเตี้ยขอโทษนะคะคนที่เตี้ยที่สุดต่ำที่สุดเนี่ยนะคะมาทีหลังล่ะเพื่อนเขายืนกันเรียบร้อยแล้ว จัดแถวกันอย่างดีแล้ว คนนี้ด้านมาทีหลังนะคะ ดันมาทีหลัง อ่ะ ทำไง นะคะ มาดูกัน คนนี้ก็เดินมาปุ๊บ เทียบเลยกับคนข้างหน้า ปุ๊บ ถ้าสูงกว่าไปยืนแทรกจัดแถวใหม่ นี่ค่ะ เราเพิ่มขั้นตอนที่หกขึ้นมา เราเพิ่ม เราแทรกขั้นตอนที่หกขึ้นมา ก็คือเราจะทำซ้ำขั้นตอนที่สาม สี่ ห้า จนกว่าจะยืนเฉยๆ ก็คือจนกว่า พูดง่ายๆจนกว่าจะแบบ ไม่มีคนที่สูงกว่าเราอยู่ข้างหน้าแล้วนะคะ เอาล่ะ เราจะลองดูนะคะ เปรียบกับคนข้างหน้าอีก นี่กำลังวนซ้ำอยู่นะคะ แล้วถ้าอยู่ต่ำกว่าก็ไปแทรกข้างหน้าจัดแถว ทำซ้ำ สามถึงห้า ไปจนกว่าจะยืนเฉยๆ ตอนนี้ยืนเฉยยังคะ ยัง ไปเปรียบกับคนข้างหน้าอีก ต่ำกว่าก็เดินไปอยู่ข้างหน้าอีก แล้วก็จัดแถว ยืนเฉยยังคะ ไปเปรียบเทียบก่อน เปรียบเทียบปุ๊บ อยู่คนข้างหน้าปุ๊บ เสร็จแล้ว อ่ะ ถอยจ้า วนซ้ำอีกค่ะ วนซ้ำขั้นตอนที่สามกับสี่กับห้าไปอีก ปุ๊บ เปรียบเทียบคนข้างหน้า ต่ำกว่าไปยืนหน้าแทรกปุ๊บ เสร็จ จากนั้นเปรียบเทียบคนที่อยู่ข้างหน้า ถ้าสูงกว่าหรือสูงเท่ากันยืนเฉยๆ ตอนนี้ยืนเฉยๆแล้วนะคะ ยืนเฉยๆแล้วก็จบ ก็มาทำขั้นตอนที่เจ็ดก็คือทำวนไปใหม่หมดเลยนะคะ จนกว่าจะครบคน อืม นะคะ อันนี้ต้องเป็นสองเนาะนะคะ เป็นขั้นตอนที่สองไปถึงหก แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะได้อัลกอริทึมที่ไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนเนี่ย เราก็จะสามารถที่จะจัดเรียง ลำดับส่วนสูงได้นะคะ ตามต้องการ เพราะฉะนั้นเนี่ย อัลกอริทึมนะคะ ในการจัดเรียงสิ่งของต่างๆเนี่ย อาจจะแตกต่างกันก็ไม่ผิดนะคะ ขอให้ทำงานแล้ว ได้ผลตามเป้าหมาย และที่สำคัญเลยก็คืออะไรคะ เด็กๆจะต้อง อย่าลืมที่จะ ทวนซ้ำรหัสจำลองที่เราเขียนขึ้นมานะคะ หาข้อผิดพลาดของโปรแกรมว่า มีหรือเปล่านะคะ ถ้ามีเราก็ทำการปรับแก้ไขอัลกอริทึมของเราทุกๆครั้งนะคะ ค่ะสำหรับภารกิจของเด็กๆในวันนี้นะคะ มีอยู่สองอย่างด้วยกันนะคะ ก็คือหนึ่งให้เด็กๆเนี่ยเขียนความหมายของรหัสลำลองนะคะ ตามนี้เลยลงในสมุดให้เรียบร้อยนะคะ ขีดเส้นใต้เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นภารกิจที่สองนะคะ ในชั่วโมงนี้ก็คือให้เด็กๆเนี่ย ทำนะคะ เอกสารตามเอกสารที่โรงเรียนแจกให้นะคะ ตัวนี้นะคะ ให้เด็กๆเนี่ยเขียนรหัสลำลองนะคะ ของการจัดเรียงกล่องเนี่ยนะคะ จากใบใหญ่ อยู่ล่างสุดนะคะ ขึ้นไป เรื่อยๆนะคะ จนถึงใบบนสุดเนี่ยคือกล่องที่มีขนาดเล็กที่สุดนะคะ จากภาษาธรรมชาติตรงนี้ให้เด็กๆแปลงมาเป็นรหัสลำลองนะคะ โดยที่เด็กๆอาจจะเขียนไม่ถึงเจ็ดข้อหรือเขียนเกินกว่านั้นก็ได้นะคะ อย่าลืมทำนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็คุณครูคิดว่าเด็กๆน่าจะมีความเข้าใจเกี่ยวกับรหัสลำลอง แล้วก็การหาข้อผิดพลาดจากโปรแกรมนะคะ ของรหัสลำลองของเราเป็นอย่างดีนะคะ ใครพบข้อสงสัยอะไรหรือมีปัญหาอะไรนะคะ เด็กๆสามารถที่จะติดต่อสอบถามคุณครูมาได้นะคะ ตามช่องทางที่คุณครูได้ให้ไว้นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ กลุ่มไลน์ เป็นกลุ่มไลน์นะคะ เด็กๆก็จะสามารถสแกนเข้ามาแล้วก็พูดคุยกับคุณครูได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็คุณครูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ